ฉันบ่ได้ไฟ
บล็อกปูน แร่ทราย วงกบบาน แล้วก็น้ำก็ขาดเขินไฟ
ขาดน้ำขาดไฟหั่นน่ะ
เงินก็ค่าสร้างก็แบบยังบ่ได้มีให้เพิ่นหั้นนะ บล็อกปูน
อืม
แร่ทราย แล้วก็วงกบ กระเบื้อง กันตะกะโลปูนี่นะ เพราะว่าอยากอยากได้ปูตะกะโลเด้
โดย <laughs>
แต่ว่าตัวนี้ก็หาเงินเก็บตั้งใจว่าสิเอาตะกะโลงามๆนะ แล้วก็ไฟน้ำมันก็สำคัญแรงที่สุดคือไฟกับน้ำ
ไฟกับน้ำนี่คือสำ โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ก็ อยู่ที่บ้านน้องโบเพิ่นคือเก่าเนาะโดยก็คือมื้อนี้ทางสาวมุกดาวันก็ได้รับเป็นอ่าสะพานบุญให้ทางพี่ใหญ่ใจดีเฮาอยู่ทางประเทศไทยเนาะ โดยทางเพิ่นก็ได้อ่าให้ทางสมุกดาวันเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้ก็ทางสมุกดาวันก็สิขออวยไส้ให้พรพี่เด้อก็ขอให้พี่อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อนอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินพันนอนฝันก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบมือไปทางใดก็ขอให้ได้แก้วมณีโชคอ่าโทษให้อย่าให้มาพานมารให้อย่าให้มาเบียดขี้เดียดจังใดอย่ามีมาใกล้เด้อขอให้เจ้าร่ำเจ้ารวยบ่ให้ซวยจักเทื่อเงินไหลนองทองไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้าเต็มกระเป๋าเจ้าจนเหลือจ่ายเจ้าให้มาส่ำนี้ก็ขอให้ไหลกลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเด้อกินบ่บกอ่าจกบ่ลงเด้อขอให้เจ้าพ่อและอ่าขอให้เจ้าพ่อแต่ความสุขความเจริญเด้อ เนาะเจ้าไปมาทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความตลอดปลอดภัยเด้อสาธุเนาะโดยทางอ่าพี่ชายเพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อเสียงเรียงนามเนาะโดยก็คือตอนนี้ทางสมุทรตะวันก็มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยทางอ่า บ้านน้องโบทุกคนเลย <laughs> อ่าก็มาฮอดจอดอ่าจอดถึงเนาะมาฟาดหลังฝนคือเก่าอ่าโอเคสาวพ่อแม่พี่น้องทางสมุทรตะวันก็สิพาเข้าไปทักทายหรือว่าไปสบายดีน้องโบเพิ่นก่อนเนาะโดย นะทางสมุทรตะวันก็มากับอานา บ่าวถาวร <laughs>
โดยกับสบายด
โดียสบายดีสะเพอรถ
โดย โดย
<laughs> ผู้ดาสบายดีเด้อตัวเอ้ย
โอ้ ยสบายดีล่ะ
<laughs> โดยเป็นอะไรเด้อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่เด้
อืมช้ำเพิ่นนี่ละ
เอ้อ <laughs> โดย
ช้ำเพิ่นนี่แล้วล่ะเอ้ย
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ล่ะแม่
ตาก็บ่เห็นหุ่งเฮืองวันนี้น่ะ
อ
ขมุขมุมอยู่นี่แล้ว
ื ม อืมโดย
อยู่ไปตามเพิ่นนี่น่ะ
เพิ่นน่ะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ทางน้องโบเพิ่นกะ ทางผู้อยู่ผู้ <laughs> เดี๋ยวทางเฮาสิอันน่ะอันให้น้องโบมาทางพี่ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยค่ะอ้าสำบายดีน้องโบ
สบายดีเด้
อ่าใช้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่นี่
อ ยังบ่ทันได้กินซ้ำข้าวเที่ยงหาก็กินแต่ข้าวเช้า
โอ้หากกินแต่ข้าวเช้า
โดย
โดยเป็นจั่งใดอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่อีหล่ะเดี๋ยวนี้
<laughs> ก็
ท้องไส้
อืม
ไคแน่บ่
ให้แน่แล้ว
ไคแน่แล้วแม่นบ่
โดย
อืมก็ได้ยินข่าวมาทาง เอฟ ซี เนาะว่าน้องโบเพิ่นบ่สำบายพะน่ะ <laughs> คือดีขึ้นแล้วแม่นบ่อีหล่ะ
โดย
เออเป็นจั่งใดไม้ซานอ่าเฮือนซานลานแป้นไม้ตอกได้ครบเบิดแล้วบ่
อืม
ไม่ค่ะ มาครบแล้วอะ
อืม
เอามาครบแล้วเพิ่นว่านะสร้างมาบอกเอามาครบเบิดแล้วเด้อไม้นะแล้วมาบอกมื้อซืนนั้น
อืม
บัดนี้หารอแต่หยังบัดนี้
สังกะสีมุง
สังกะสีมุงคือยังบ่มีงบมาตัวนี้บ่อีหล่ะ
โดย โดย
โอ้ก็เลยรอสังกะสีบัดนี้แต่ก่อนรอไม้บัดนี้รอสังกะสี
อ่า บ้านนี้ก็รอเพิ่นผู้จ้างเพิ่นผู้เฮ็ดให้ละบาดนี้
โดย
โอ
เพิ่นเฮ็ด้ให้แล้วก็รอมุงหั่นล่ะล่ะ
โดยเอาถ้าจั่งซั้นทางเอื้อยก็สิให้อันน้องหล้าพาไปเบิ่งอ่าเรือนได้บ่เนาะ
โดย
อ่ะซะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาโอ้ลมกันก่อนเนาะโดยโอ้บ่ได้มาหาหลายมื้อก็คิดฮอดเด้นี่
แน่พี่น้องที่การ
โดยไสอีหล่าบ่ได้ไปดำไร่ดำนาบ่มื้อนี้ฮะ
พักผ่อนวันนี้เมื่อยหลาย
มื้อนี้พักผ่อน
โดย
โอ้ยเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขาตั้งกล้องก็จักเป็นจั่งใดเนาะเงียง <laughs> มื้อนี้หาพักผ่อนบ่มื้อนี้
โดย
โอ้ปกติหาไปทุกมื้อบ่อีหล่ะ
ทุกมื้อแบบก็ไปเรื่อยๆไปเมื่อยก็เซาบัดนี้น่ะแบบบ่ได้เฮ็ดประจำแล้วเดะซะแบบไปช่วยไปเรื่อยๆ
โอ้ โดย
มื้อ
ก็คือมื้อนี้พักผ่อนเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
เมื่อย
เมื่อยละอยู่
<laughs> โดย
ว่าสิลง
เป็นได้ได้ข้าวน้ำซ้ำปลายังอยู่บ่เดี๋ยวนี้น่ะ
อืม
ก็
ยังบ่ได้กินอยู่ละว่า
ยังอยู่
โอ
พอได้กินกุ้มอยู่ดอกจักว่าเดือนจักเดือนเพราะว่า
้ โอ้
ตัวอั่นสอบหนึ่งสอบตัวก้อยหั้นหา
ไปแล้วฝันกันกับแม่
หาก็สิเบิดแล้วนะบัดนี้ล่ะ
นี่หนึ่งสู้กินทั้งนี้
แม่ก็เอาสอบหนึ่ง
แม่ก็หนึ่งกินกับ
อืม
เอา
พ่อ
น้องก็เอาสอบหนึ่งแม่ก็เอาสอบหนึ่งน้องก็เอามานึ่งสู่แม่ใหญ่กิน แม่ก็เอามานึ่งสู่พ่อกิน
โอ
อยู่นี่ก็มีแม่ใหญ่มีน้องมาอยู่นำอีกน้องมาอยู่นำสามคน
้ สามคน โอ
ก็ยังกุ้มถึงอยู่
้ ปันกันคนละสอบเลย
โดย
<laughs> ปันกันคนละสอบทุกคนเลยเนาะกระสอบหนึงก็โอ้ก็กินก็สิประมาณได้อยู่เดือนน้อยๆเนาะเดือนก็น้อยก็บ่หลายปานใดดอกทุกคนเลย
โดย โดย
กับหนึ่งมาเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเมื่อยแน่โอ้ยให้กินข้าวหลายได้ซะเอ้ยนี่
โดย
<laughs> ก็คือท้องไส้ได้ซะดีขึ้นแล้วบ่ช่วงนี้
ก็ไคแน่แล้ว
อืม
บ่เจ็บนะเรากินยาแบบ
ไปแน่ไป
กินยาต่อเนื่องคันเราเฮ็ดเวียกหลายแบบกินข้าวบ่ตรงเวลาก็เจ็บอยู่แบบ
โดยแล้วก็คือได้ไปหาหืดหาหมออยู่บ่ไสล่ะ
บ่ได้ บ่ได้ค่อยไปแบบโรงหมอใหญ่ในเมืองหั้นนะ มีแต่ไปสุขศาลา เพิ่นไปเพิ่นก็กวดเพิ่นก็เช็กเพิ่นว่า กระเพาะเป็นกระเพาะ กระเพาะอยากอักเสบเพิ่นว่านะ
โดย
ให้คาลำแล้วก็กินยา คันคาลำได้มันก็สิค่อยเซาไป คันเฮ็ดเวียกกินข้าวบ่ตรงเวลาก็สิมีอาการเจ็บอูนเพิ่นว่าหั้นนะ
อืม
ก็เป็นบางเทื่ออยู่ แต่ว่าคันเรากินข้าวตรงเวลา กินแล้วก็กินยา เฮ็ดแล้วกินยาก็สิเซาไปเลยเพิ่นว่านะ ก็สิหายเลย ก็สิกินกลับมากินได้ปกติ แต่ว่าบ่ให้กินเผ็ดหลายเพิ่นว่า
อ๋อแล้วยาซุมื้อนี้ยังอยู่บ่
เพราะว่า ก็เบิดแล้วแบบว่าเรากิน กินเพิ่นกำหนดให้เท่านี้เท่านี้หั้นนะ
โอ้แล้วก็คือหลังจากเบิดส่ำนี้ก็คือเพิ่นบ่ได้ให้ไปต่อหืดต่อยาบ่
โดยเพิ่นก็บ่อยากให้กินหลาย ย้านมันแพ้กระเพาะคือกัน
ก็มีแต่อันน่ะคลำเนาะล่ะเนาะช่วงนี้เนาะ
โดย
โดยให้คลำไปก่อนเพราะว่ากระเพาะนี่ก็ถือว่าหนึ่งปัจจัยเนาะแบบว่าถ้าสมมุติว่ามันขึ้นนี่โอ้อันตรายเดะอีหล่ะ
โดย
จักหน่อยแผลอิหยังกระเพาะซอดกระเพาะอันน่ะนั่นคือเขาเจ้าเว้าหั้นเนาะ
ย้านแหละ
พ่อก็ปาดกระเพาะปาดใช้กระเพาะสด
อะ หั้นเด้ ระวังเด้อเนาะเพราะว่าต้องกินคลำก่อนช่วงนี้เนาะอีหล่ะ
กินเผ็ดหลายเค็มหลาย
<coughs> ทางสมุกดาวันก็ต้องขอโทษเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเสียงก็แบบบ่อยากจ้าอยากแจ้งปานใดเพราะว่าทางสมุกดาวันก็อ่า เป็นไดเป็นน้ำคอทุกคนเลยเนาะแบบว่าเป็นคัดคอแล้วมันอันนั้น
อืม
กับอันน่ะบ่สำบายแน่ทุกคนเลยเนาะโดยก็ขอโทษขออภัยหลายๆแล้วบัดนี้หาเรื่องเรือนเรื่องซานได้ไสล่ะเป็นไม้เป็นตอกมาแล้วเบิดแล้วบ่
ไม้ก็มาครบแล้ว หากเราท่าแต่
อาคนมาพอแล้วก็ยังทันได้เฮ็ด
เราท่าแต่ อั่น สังกะสีหั้นนะ มันคือสังกะสียังบ่มีงบมา แล้วก็กับอีกอย่างก็ท่าอยู่ คันคือมีสังกะสีก็คือสิมุงเลย
อืม
เพราะว่าไม้น่ะมาครบแล้ว กับอีกอย่างช่างเพิ่นก็บ่ว่างหั้นนะ คันสิอันนั้นไว้ก่อนก็ได้ เพิ่น
อ๋อก็คือสร้างค่าดำนาไปจัก
<laughs> ช่างก็ดำนาไถนา
<laughs> สร้างค่าดำนาเนาะ
โดย
โอ้กับสังกะสีก็ยังบ่ได้แล้วไว้ล่ะ
โดย
อืมก็คือยังบ่มีงบมาทางใดเนาะ
โดย
โดยบัดนี้หาในเรือนในซานยังขาดเหลือหยังแหน่ไสล่ะ
ก็
ว่าคนก็เชื่อ ขาดไผล่ะ ก็บ่ทันได้ทันบ่ได้ไผน่ะ
บล็อกปูน แร่ทราย วงกบบาน แล้วก็ น้ำก็ขาดเขินไฟ
ขาดน้ำขาดไผหั่นน่ะ
เงินก็ค่าสร้างก็แบบยังบ่ได้มีให้เพิ่นหั้นนะ บล็อกปูน
อืม
แร่ทราย แล้วก็วงกบ กระเบื้อง อั่น ตะกะโลปูนนี่นะ เพราะว่าอยากอยากได้ปูตะกะโลเดะ
โดย <laughs>
แต่ว่าตัวนี้ ก็หาเงินเก็บ ตั้งใจว่าสิเอาตะกะโลงามๆนะ แล้วก็ไฟน้ำมันก็สำคัญแรงที่สุดคือไฟกับน้ำ
ไฟกับน้ำนี่คือสำคัญแรงที่สุดเลยแม่นบ่
สำคัญไฟกับน้ำฮะ
โดย
อืม เพราะว่าอาน่าจะเฮ็ดเรือนทางหลังนี่ต้องมีน้ำ
เฮ็ดเฮือนก็ บ่มีไฟก็เฮ็ดบ่เป็น
โดย
<coughs> มีน้ำก็ต้องมีไฟ
บ่มีน้ำก็เฮ็ดบ่เป็นต้องมีไฟกับน้ำ
โดย
อ๋อ เอาแล้วบัดนี้หั้นคือไฟก็บ่มีน้ำก็บ่มีแล้วบัดนี้หั้นสิไปต่อเอานำเพิ่นบ่อีหล่ะ
ขอต่อนำเพิ่นเรือนใกล้ คันเพิ่นให้ก็
น้ำเดะซะ
น้ำก็บ่มีล่ะ
น้ำก็ขอนำช่าง
ขอนำสร้าง
ช่าง โดย
โอ้
พุยละสองพัน
พุยละสองพัน
โดย
<laughs> มีกระพุ้ยใส่อยู่บ่ล่ะ กระพุ้ยก็บ่มี
คุยกับ
บ่มี
จ้ะ
คุยเพิ่นนั่นน่ะ
กระพุ้ยเพิ่นอีก
ก็กะพุยช่างนะ กะพุยน้อยมันผัด มันก็เที่ยวแก่หลายเทื่อเนาะ
เกี่ยวแก่
หลายบาท
บัดนี้เป็นรถเป็นรางเลยค่ะ รถสร้างอีก
รถช่าง
รถ <laughs> โอ
รถเพิ่น เพิ่นก็เอาเงินราคาน้ำค่าไฟ
้ โดยก็คืออันน่ะถ้าสมมุติว่าเฮ็ดเรือนไปแล้วนี่ อ่า เป็นน้ำเป็นในนี่ ต้องอาศัยนำสร้าง
โดย
โอ้ ก็คือทางเรือนน้องโบนี่ยังบ่มีสร้างทุกคนเลยเนาะ เพราะว่า อ่า สำคัญเลยน้ำนี่เนาะ เพราะว่า อ่า จะเฮ็ดเรือนน่ะผัดแต่ว่าบ่มีน้ำก็ต้องได้มาเสียเงินซื้อน้ำอีกเนาะ
โดย
พุยละสองพันแต่ว่าเราก็ยังบ่เห็นพุยเนาะจักพุยน้อยพุยใหญ่ส่ำใดพุยละสองพันก็ได้ <laughs> บัดนี้หารถรางก็บ่มีก็ต้องได้อาศัยรถสร้างก็ค่อนข้างว่า
โดย
อ่า เงินจำพวกนี้ก็ต้องได้ใช้จ่ายก็ถือว่าเติบหนึ่งเนาะซั่วเรือนแล้วทุกคนเลยเนาะ
โดย
ซั่วเรือนแล้วนี่ก็ถือว่าอยากเบิดหลายเติบเฉพาะของพวกนี้ก็เนาะ
โดย
เพราะซั่วสิแล้วเรือน
เพื่อสิแล้วเฮือนน้ำไฟ
บัดนี้ไฟก็ต้องขอต่อนำเขาเจ้าบ่อีหล่ะ
ขอ
แล้วมีบ่อนต่ออยู่บ่ล่ะแถวใกล้น่ะ
ขอต่อนำเพื่อนเพิ่นแถวใกล้ก็แบบ
บ่มีแล้วไก่นะ
อืม
ไกลอยู่ดอก
ไก่อยู่พี่ละ
บัดเราใช้สายไฟยาวสายไฟก็ได้ขอยืมนำเพิ่นหั้นนะ ต่อเดี่ยวไปเลย
อ๋อ ต้องได้ขอนำเพิ่นคือเก่าเนาะ อืม
โดย
มันยากก็บ่มีไฟ
โดย
บ่มีไฟบ่มีน้ำยันเพิ่นก็บ่ป้าไว้พี่แล้วไม่เพิ่นสิกบ
ก็ถือว่ายังขาดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ ก็คือตอนนี้หางบทางสังกะสีก็บ่มี
โดย บ่มี
โอ้ สิต่อสิต่ออ่า งบก็แบบทางเงินน้องโบเพิ่นก็บ่พอบ่น้องหรือแนวใด
โดย
โอ้ คือแต่ก่อนนี่หารอไม้เนาะ บัดนี้หาไม้มาครบเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าอันน่ะ
โดย บ่มีสังกะสีมุง
ยังบ่มีสังกะสีมุงบัดนี้
โดย
คันสิว่าแล้วก็อ่าเราต้องได้มุงสังกะสีก่อนก่อนเราสิก่อเนาะ
โดย
ก็ถือว่าทางอ่าค่าสร้างค่าอันน่ะสังกะสีก็บ่พออุปกรณ์โอ้ยังหลายทุกคนเลยเนาะก็มีแต่ทางสมุกตะวันก็ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่าผ่านมาเห็นทางคลิปนี้เนาะทางสมุกตะวันก็อ่าขอวิงวอนเนาะหรือว่าไผอยากสมทบสร้างบ้านซอยน้องโบกับทางเฮาก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซอยน้อยซอยหลายก็บ่ว่ากันเนาะขอแต่ว่ามีน้ำจิตน้ำใจซอย เพราะว่าอันน่ะ น้องเพิ่นก็ต้องการอยากอ่าออกไปอยู่พุ่นในไวๆนี้บ่อีหล่ะ
โดย
แล้วเรือนนี่เด้ซะเป็นเรือนของเจ้าบ่หรือเรือนของไผนี่นะ
เฮือน
เรือน
เอื้อยเฮือนน่ะเจ้าเฮือนเอื้อยแม่มันตาย
เอื้อยเรือนป้า
โอ
บอ้กแล้วแม่เฮือนน่ะ เฮือน
เป็นเรือนของป้าบ่อีหล่ะ
เรือนของป้า
โอ
เอื้อยของแม่อีก
้ เรือนของแม่อีกก็แสดงว่าเจ้าอาศัยอยู่เรือนเพิ่นตั่วซั้น
โดย
บ่ได้แม่นเรือนเจ้าอีกเนาะ
แม่
โอ้ อยู่อาอาศัยอันอยู่เรือนป้าเนาะ
โดย
เพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็คือว่าหั้นแหละอยู่เรือนนำเพิ่น
โดย เรือนนำเพิ่น
ก็บ่อยากอันน่ะอันนั้นปานใดเนาะเพราะว่าเราก็เกรงใจเพิ่นแล้วนี้ทางน้องเพิ่นก็อยากออกไปอยู่เรือนหลังใหม่ในไวๆนี้
โดย เรือนอันนี้เป็นเรือนเพิ่นเนาะ แบบเราก็อยากอยู่นำเพิ่นมันก็บ่คืออยู่เรือนตัวเอง ย้านบ่ถูกใจเพิ่นเฮ็ดหยังกันแล้วแบบว่า อยากออกไปอยู่เรือนตัวเองไวไวนะ แบบอยากให้เพิ่นมุงหลังคา ก่อได้ส่ำใดก็สิออกไปอยู่ อยู่ได้ส่ำใดก็สิอยู่ พอทนได้หลบฝนได้ก็สิอยู่
อืมเปิดเสียงขึ้นให้เอื้อยอีกแหน่บ่ล่ะ <laughs> ไมค์เอื้อยบ่มีเนาะ <laughs> เปิดเสียงขึ้นอีกเนาะ
อยู่ไปส่ำใดได้ก็สิอยู่หั้นนะ แบบว่า
อืม
ขอเพียงว่า เออ มุงหลังคาแล้วก็ก่อได้เล็กเล็กน้อยน้อย พอเราหลบอยู่ได้เราก็สิออกไปอยู่
โดยก็ทางสมุกตะวันก็สิได้มอบเงินอ่าให้น้องเพิ่นเลยเนาะทุกคนเลยก็เป็นจำนวนเงินก็สองพันบาท แต่ว่าไอ้พันหนึ่งเฮาอันน่ะเป็นกีบมาเนาะเพราะว่าอันหักค่าธรรมเนียมนำ
โดย
สองสามสี่ห้าอ่ะเป็นจำนวนเงินอ่าเงินกีบนะห้าแสนกีบเนาะแล้วก็เงินบาทหนึ่งพันบาททุกคนเลยไอ้ล่ะเฮาก็สิได้มอบเงินส่วนนี้ไว้ให้น้องโบเนาะก็สมทบอ่าสร้างบ้านซอยกันเนาะก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อเสียงเรียงนามเนาะก็เป็นทางพี่ใหญ่ใจดีเฮาอยู่ทางประเทศไทยพุ่นเลยล่ะก็จั่งใดก็ให้น้องเพิ่นก็ขอขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นเด้อเนาะ
โดย โดยก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง ให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยเงินทอง ให้พ้นปราศจากโรคภัยทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วขอให้เพิ่นร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดกาล ขอให้มีแต่คนรักคนแพง คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนใจหวังเด้อ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง สาธุ
สาธุเนาะ
โดย
โดยทางสมุกตะวันก็ได้มอบเงินอ่าเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทแล้วก็กับห้าแสนกีบเพราะว่าอันน่ะทางนำเพิ่นก็ได้หักค่าธรรมเนียมนำเนาะอ่าก็เลยเอากีบมาให้น้องอ่า
โดย
หนึ่งพัน ทุกคนเลย ก็เป็นจำนวนเงินทั้งเบิดก็ประมาณล้านล้านกว่าเนาะคันว่าแลกเป็นกีบเบิดก็คันคิดเป็นอ่าไทยก็ไล่เป็น
โดย
สองพัน บาทเลยซะเนาะ
โดย
โดยจั่งใดก็ทางสมุกตะวันก็ขอขอบคุญขอบคุณอ่าพี่หลายๆเด้อที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางสมุกตะวันเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เนาะโดยก็ขอให้พี่อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินพันนอนฝันก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบมือไปทางใดก็ขอให้ได้แก้วมณีโชคโทษให้อย่าให้มาพานมารให้อย่าให้มาเบียดขี้เดียดจังใดอย่าได้มีมาใกล้เด้อขอให้เงินได้นองทองได้มาเงินดอลลาร์ได้เข้าเต็มกระเป๋าเจ้าจนเหลือจ่ายเจ้าให้มาส่ำนี้ก็ขอให้ไหลกลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเด้อเจ้าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อสาธุเนาะโดย <laughs>
ตายไปก็มีบุญ
ก็เก็บอ่าสมทบช่วยกันเนาะเพิ่นว่าก็ช่วยเหลือน้องโบเพราะเพิ่นก็เบิ่งแล้วก็เรือนซานลานแป้นก็ยังอ่าบ่แล้วก็ยังถือว่ายังขาดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะก็เพิ่นก็เลยอ่าส่งเงินมาให้ทางสมุกตะวันก็สมทบช่วยกันก็น้อยหลายก็บ่ว่ากันทุกคนเลยเนาะขอแต่ว่ามีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือน้องเพิ่นเพราะว่าเรือนน้องเพิ่นนี่ก็ค่อนข้างว่าสร้างมาตั้งแต่โดนๆเนาะก็คือยังบ่ไปไสมาไสทุกคนเลยก็บัดนี้หาอยู่ก็อยู่อาศัยเรือนเพิ่นบัดนี้ก็อ่าทางป้าทางลุงเพิ่นก็สิมาแล้วก็บัดนี้ก็คือว่าหั้นแหละให้อยู่นำเพิ่นเนาะน้องเนาะ
โดย
มันก็อยากลำบากใจ
โดย
น้องเพิ่นก็แบบอ่าอยากให้เรือนได้ประมาณส่ำใดนะสิออกไปอยู่น่ะ
มุง ได้มุงแล้วก็ก่อ ก่อได้ส่ำหนึ่ง บังแดด บังลม บังฝนได้ก็สิออกไปอยู่
โอ
โย่มั้นมีบ่อนอยู่คนแน่
โดย
มันอยู่เป็นนะ
เราก็เกรงใจเพิ่นเนาะอยู่แต่นำเพิ่นก็
โดย
คือว่าหั้นแหละอยู่เรือนนำเพิ่นนี่มาได้จักปีแล้วน้อง
สิบหกปี
โอ้ยอยู่ตั้งแต่เกิดมัน
โอ
แต่เกิดสิบหกปีแล้วล่ะมานี่
อยู่ใน้นี้แต่มันเกิดนี่ค่อยในเลี้ยงเอา
โดย
เลี้ยงเอากับเอื้อยเนี่ย
แล้วบัดนี้ก็คือเอื้อยเพิ่นก็สิลงมาเนาะ แบบย้านแบบอยู่ไปก็แบบ เอ้อ มันขัดข้องหลายอย่าง อยากแบบ อยากให้อยู่นำก็แบบอิหยังมันอยู่ไปก็แบบบ่แม่นเรือนตัวเองเนาะ ก็
โดย
<coughs> อุกใจแบบอุกอั่งแบบนะ คันเรือนตัวเองแล้วพอส่ำใดอยู่ไปส่ำนั้นก็แบบสิออกไปอยู่นะ หลบฝนหลบลมได้อย่างหนึ่งนี่ก็สิออกไป
อืม
สิออกไปอยู่
อืมแต่ว่าออกไปนี่ก็ค่อนข้างว่ายังลำบากเนาะเพราะว่าน้ำก็บ่มีไฟก็บ่มีแล้วบัดนี้สิได้ขออาศัยต่อนำเขาเจ้าบ่ล่ะหรือแบบใด
โดย ก็ ขอก็มันยาก มันแบบบ่ง่าย ขอนำหมู่ก็พวกหมู่สิให้ พู้นล่ะน้ำก็คันอยากอาบก็ออกไปอาบอยู่พู้น โรงเรียนพู้นล่ะไปยั่วนำสร้างอาบ
โอ้อันก๊อกรวมของโรงเรียนน่ะบ่อีหล่ะ
บัดนี้ โดย
โอ้เพราะว่าเรือนน้องเพิ่นกับโรงเรียนก็บ่ไกลกันปานใดเนาะ
โดย
โอ้ปานนี้หาสิใช้น้ำในโรงเรียนท่า
โดย
โอ้ก็คือว่าหั้นแหละเพราะว่าอันน่ะเราอาศัยของเพิ่นมันก็ยากเนาะมันก็ลำบาก
โดย
โอ้ก็ถือว่าอยากลำบากเนาะก็ที่สุดก็ที่น้องเพิ่นว่าหั้นแหละทุกคนเนาะขาดบ่ได้นี่คือน้ำกับไฟเนาะแบบสำคัญที่สุดเลยอันนี้ก็คือแบบที่สุดของที่หนึ่งเลยเนาะ
โดย โดย
เพราะว่าขาดน้ำขาดไฟนี่โอ้ลำบากแท้ๆทุกคนเลยว่ามืดหูมืดตาบัดนี้หาตู้เฒ่าเพิ่นก็อ่าคือว่าหั้นแหละเนาะไปนั่นไปนี่ก็แบบย่างก็บ่อยากสะดวกสำบายปานใดบัดนี้แฮ่งบ่มีแสงพื้นแสงไฟก็แฮ่งยากเนาะ
โดย โดย
บัดนี้ทางทางน้ำเด้ซะน้องแบบเจาะน้ำเจาะหยังนี่แพงบ่อยู่พี่
อืม
แปดพันปลายบ่หรือเก้าพันนี่แหละหรือ
กับหมื่นพุ่นละน้ำเลย
อืม
หรือหมื่นแล้วเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่รู้นะหากแต่เก่าน่ะมีแต่แปดพัน
โอ้
น้ำ
ย้านแบบว่าเฉพาะแต่เจาะน้ำแบบใส่ก๊อกธรรมดานี่แปดพันอีหยังแบบซี้จังเนาะคันคือแบบว่าใส่ไหลปอกไหลปุ่มหรือว่าไหลอ่านั่นขึ้นมาก็สิหลักหมื่นพู้นล่ะทุกคนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มันแพงเนาะ
โดย โดย
ก็สิประมาณหลักหมื่นหมื่นกว่าๆพู้นแหละเจาะน้ำก็
อืม
โดย
บัดนี้หั้นต้องยังลำบากอีกเพราะว่าสิไปเฮ็ดเรือนก็ต้องได้ใช้น้ำเนาะน้ำในนี่ก็ค่อนข้างว่าขอใช้น้ำสร้างเนาะ
โดย
น้ำกับไฟหั่นน่ะยังเฮ็ดให้มันเป็น
โอ้ เพราะว่าคือว่าหั้นแหละเราซื้อน้ำก็โอ้เบิดเงินหลายเติบเนาะ
โดย
ชัวร์ๆแล้วอ่าเรือนก็คือเรือนตอนนี้ก็คือยังบ่มีงบมาทางใดบ่อีหล่ะ
ก็ยังบ่ได้ยินข่าวทางใดเงียบอยู่หั้กแต่ว่าบ่เตียงเพิ่นก็นั่นนะอยู่เพิ่นเว้าว่า เพิ่นก็ถามอยู่นะ
อืม
ทางเพิ่
โดย
นี่ก็บ่ช่วยเหมือนกันแล้ว
นก็ว่า เป็นแนวใดเรื่องมุงน้องมีงบมาแล้วบ่เพิ่นว่านะก็บอกเพิ่นว่ายังบ่มีดอกยังเงียบ
ช่วยกันหมู่
โดย
อยู่ก็ยังท่าอยู่แบบว่าเราก็ถอนเงินอยู่คันพอส่ำใดตัวเองก็สิซื้อเอาส่ำนั้นได้ครึ่งหนึ่งก็ดีเพิ่นตื้มโตตื้มหั้นนะ
อืม
โอ้เพิ่นว่า เดี๋ยวเพิ่นว่าพังเบิ่งอีกจักสองสามมื้ออ้ายสิเข้าไปหาเด้อจั่งว่านะแต่ก็บ่รู้ดอกว่าเพิ่นสิว่าหยัง
อ๋อ โดย
เพิ่นสร้างเพิ่นพร้อมสิมุงแล้วบ่เพิ่นก็เว้าแนวนี้แหละ
โอ้คือตอนนี้ได้สร้างแล้วเพิ่นค่าดำนา
ค่าดำนา
โอ้ก็คือ
สร้างบ่ว่าง
ยังขาดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแน่เนาะน้องเนาะ
โดย
<laughs> โดยอาจั่งใดก็ทางสมุกตะวันก็มีแต่ขอวิงวอนผู้หลักผู้ใหญ่เนาะที่ผ่านมาเห็นทางคลิปสมุกตะวันก็อ่าถ้าว่าไผอยากสมทบสร้างบ้านน้องโบอยากช่วยเหลือเนาะ
โดย
ก็ทางสมุกตะวันก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพ่อแม่พี่น้องนั้นตั้งแต่ปูนบล็อกแฮดินทรายเป็นลวดเป็นหยังก็โอ้ไม้บงกบงกบอิหยังก็ยังหลายสิ่งหลายๆอย่างทุกคนเลยเนาะก็ช่วยเหลือกันน้ำใจผู้เล็กผู้น้อยก็บ่ว่ากันทุกคนเลยโดย
โดย
อาสาโอเคสะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีแต่คือจังอ่าทางสมุกตะวันเว้าเนาะแล้วก็คือจังได้ยินน้องเพิ่นเว้าหั้นแหละอ่าอาศัยเรือนเพิ่นแล้วก็ค่อนข้างว่าตอนนี้ก็ทางป้าทางลุงเพิ่นก็สิกลับมาแล้วเนาะ
โดย
ก็อยู่ไปก็คือว่าหั้นแหละเราก็อาศัยอยู่เรือนเพิ่นมันก็อย่าลำบากใจแน่น้องก็ขอแต่แบบว่าอ่าก่อขึ้นแล้วก็พอแล้วพอให้นอนได้นี่ก็น้องเพิ่นก็สิออกไปอยู่พู้นเนาะ
โดย
<laughs> ก็แบบว่าเป็นรถเป็นรางเด้ซะน้องของน้องมีอยู่บ่นี่นะ
บ่มีเลยรถก็บ่มีรถจักรรถถีบรถหยังก็บ่มีนะ
เวลาไปไสก็ต้องได้ย่างบ่
ย่างไปตลอด
โอ
คันว่าโชคดีแหน่ก็คันเพิ่นไปก็เพิ่นให้ไปนำบ่แม่นได้ไปนั่น
้ <laughs> เพิ่นอันน่ะเพิ่นจอดให้ก็ได้ขึ้นไปนำเพิ่น โอ
โดย
้
ส่วนหลายมีแต่ย่างไปดอก
อืมลำบากเด้เนาะไปทางใดก็ต้องได้ย่าง
โดย
<laughs> โดย เอ้าจั่งใดก็ทางเอื้อยก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนเนาะบัดนี้เพราะว่าอันน่ะย้านฝนตกห่ำทุกคนเลยเนาะ
อืม
ก็มาก็คือเก่าฟ้าหลังฝนเนาะ
โดยแม่นล่ะ
โดยจั่งใดก็
คันฝนตกแรงนะย้านเมือบ่ได้แล้วน้ำลัดทางบ่ได้ทางที่เจ้ามาทางแดงน่ะ
โดย โอ้บ่แม่นอันน่ะฝนตกบ่อีหล่ะเอ้ยมาน่ะทางเปื้อนๆอยู่นี่
ทางเซาะเห็นบ่ในห้วยน่ะ
อา
ทางสิขาดเนาะสมุกเนาะ
เออ
โดย
ท่วมเบิดในหั้นน่ะ
ใกล้สิขาดแล้วเนาะยังเหลือน้อยหนึง
โอ้
สองสามมื้อพู้นจั่งลงนะ
โดยก็มาแล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทุกคนเลยเนาะฟ้าหลังฝนก็ทางสมุกดาวันก็ไปทางพุ่นทางพี่ก็ต้อง
ฝนตกแห้ง
<laughs> รีบไปรีบกลับเนาะช่วงนี้ก็โอ้นั่งโดนบ่ได้เนาะ
โดย
โดยอ้าวจั่งใดก็ทางเอื้อยก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนเด้อบัดนี้อ้าวสำบายดีทางอ่าน้องโบ
โดย สำบายดีเด้
โดย
เล
อ
ยเลย
อ้าวสำบายดีเด้อแม่เด้อ
เล ยเมื่อดี
โดยอ้าวให้ดีให้เซาไวๆเด้อ <laughs> โดย
เมื่อดีล่ะมีความสุขกายสบายใจเด้
โดย
อได้บุญหลายๆคนหักคนแพงเจ้าพญาได้พึ่งบุญพึ่งคุณทั้งเจ้าทั้งข่อยข่อยก็เบิ่งบุญเจ้าพึ่งบุญเพิ่นเจ้าก็พึ่ง
โด ย โดย
ให้ได้บุญหลายชายบุญ
โอ้ยสาธุแม่เอ้ยโดย
เอ้ยสวรรค์เมืองคน
<laughs> โดย
อ่า เมืองคน
อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสมุกดาวันก็สิได้ขอตัวเดินทางไปทางหน้าต่อเนาะเพราะว่าทางเฮาก็มีเวียกไปทางหน้าต่อจังใดก็ทางสมุกดาวันก็ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเด้อเนาะที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางสมุกดาวันเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้ก็คือจังอ่าน้องโบเพิ่นเว้าเนาะเพื่อนเพิ่นนี่ก็ค่อนข้างว่ายังหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทุกคนเลยก็มีแต่ว่าถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ท่านใดอยากสมทบหรือว่าสร้างอ่ะบ้านซอยน้องโบก็ทางสาวมุกดาวันก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะน้อยหลายก็บ่ว่ากันก็สมทบช่วยกันก็คือช่วงนี้ก็อ่ะยังบ่มีสังกะสีแล้วก็งบก็ยังบ่มีเนาะทุกคนเลยโดยอ่ะจังใดก็ถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดทางสมุกดาวันก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยท้ายนี้สมุกดาวันก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากอยู่นี่เด้อเด้อโดยท้ายนี้สมุกดาวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี